ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ทำภารกิจช่วยแฟนของเรานะครับที่กำลังโดนจับเป็นตัวประกัน ทุกคนเดี๋ยวทำพลาดนะภารกิจนี้นะแฟนของฉันเลยนะเว้ย
เอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับนะก็วันนี้ก็ผมเจนขาม JarnkHem นะครับนะวันนี้เราก็จะไปยิงปืนกับลุงหนึ่งนะครับนะซึ่งก็คือพ่อของอินเวอร์นั่นเองทุกคนก็จะมาดูกันนะครับว่าลุงหนึ่งนะครับจะสอนท่าอะไรให้กับเราบ้างก็บอกเลยว่าไม่เคยเรียนยิงปืนเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับนะเพราะว่าเรารู้กีฬาปืนไปก็ไม่ทำให้เราเสียหายนะครับนะก็สามารถปกป้องตัวเองได้นะครับถ้าเกิดใช้ในทางที่ถูกนะครับนะทุกคน JarnkHem กับเมเกนแล้วก็อินเวอร์จะสามารถทำได้ขนาดไหนแต่ว่าผมอะนะตัวผมก็เป็นน้องใหม่ไฟแรง แรงแรงจริงหรือเปล่าไม่รู้ไปดูเลยและท่าแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับก็คือท่า hip fire นะครับนะทุกคนท่าที่1ท่า hip
ดีค่อยๆช้าๆที่ไฟย่อ ตามองเป้า เดินนัดแรกช้าๆนัดแรกช้าๆ grip ปืนให้มั่น grip ปืนให้มั่น
ใช่ตกใจ
เสียงอยู่เนี่ยมาทางนี้ ไป ครบไหม5 นัดครบแล้วเก็บปืนนัดแรกยิงนกไปแล้ว2 นัดยิงนกนะครับ โอเคนักกีฬาเคลียร์ปืนเคลียร์ปืนยังไงครับ ถอยขึ้นก้าว ชักปืนมามือซ้ายเปิดโม่เก็บ
โยนเลยโยนเลยโยนทิ้งเลย
โอเค
อยู่นอกกองไกวโอเค
ปิดสายรัด ปิดสายรัด เก็บ
ไปเข็ม
ยังปลอดภัย อันเนี้ยลงเห็นมากนี้เลย ยืนท่าฮิปผิดนะครับมันยืน มันตองได้แล้วแต่พอยืนผิดเนี่ยยืนผิดก็ไปตามนี้เห็นป่ะ เนี่ยเพราะฉะนั้นแกต้องเอา ลำตัวเป้ากับลำตัวแกเนี่ยให้มันเสมอกัน นิดเดียวมันก็ไป อันนี้ลุงให้หมดนะเพราะว่าถึงท่าฮิปยากหายไป3
ว่า
นัด
ไงเข็ม
หัวครับ
มาดู
<laughs> หัวด้วยความฟุก
น้องนิว
เออเอา
นี่อยู่ในโซน
ไปเกณฑ์ไปเกณฑ์
A ตั้ง3 นัดอ่ะ คือโซนเนี้ยถ้าเกิดเป็น IDPA ก็ เขาเรียกว่าบวกศูนย์บวกศูนย์หมายถึงว่าไม่มีเวลาบวกเพิ่ม
ที่หนึ่งวะ
ไม่มีเวลาบวกเพิ่ม อยู่หมดที่หนึ่งให้ทั้งหมดนี่เลยถ้าฮิตนะครับน้องใหม่เอาโซนเนี้ยถ้าเกิดเข้าก็ถือว่าผ่านนะถือว่าผ่าน
ดีมากไปเกณฑ์
เอาอะไรเอาอะไรเอาเรื่องจัด
หลักสูตรของ เออเอาเรื่องเลย
เอาเรื่องจัดเลย <laughs> และท่าที่2ก็คือยิงปืนมือข้างที่ถนัด
นักกีฬาพร้อม จัดตัวอย่างนัดนะพร้อม หลังให้ดี มาก5 วิค้างไว้ เสร็จแล้วเก็บปืน ก้าวขากลับ ยืนท่าเตรียม ท่านี้ลืมบอกว่าเขาบอกเคลียร์ปืนต้องอยู่ท่านี้ ขาย่ออย่างนี้
ย่อย่อ
ไม่ต้องย่อแยก
อ๋อแยก
มือได้ถนัด เขาบอกเคลียร์ปืนพอเคลียร์แล้วต้องอยู่ท่านี้จนกว่าครูฝึกจะบอกว่า เคลียร์ พอเคลียร์ปุ๊บตบบ่านี่หมายถึงว่าปืนเคลียร์แล้วปิดโม่ยืนท่าเตรียม
และท่าต่อไปก็คือยิงปืนข้างที่ไม่ถนัด
เปิดคอไปเลยนะครับให้มั่นใจช้าๆไม่ต้องรีบให้มั่นใจ ศูนย์หลังชัด ให้มั่นใจ แนวปืนเสมอไปกับพื้น180นะครับ ยืนตา ศูนย์หลังให้เห็นศูนย์ข้างหน้าด้วยดิ ให้มันเป็นศูนย์กลางศูนย์หลังศูนย์หน้า เล็งไปตรงกลางเป้า เล็งศูนย์หน้าให้ได้ก่อนจับ ค้าง5 วิมือออกนอกปกกาย ครบ5 วิ ส่งให้ขวา ดีมากเก็บปืนแนวปืนสูงอีกแล้วนะครับแนวปืนต้องขนานไปกับพื้น ยืนท่าเตรียม ดีมากดีมาก ถ้าเคลียร์ปืน เคลียร์ปืนคัดปลอกออก แล้วก็โชว์ ด้วย คัดปลอกไป เสร็จแล้วมือนี้ทิ้งไว้ นี่มา อย่าเอี้ยวตัว ไม่ต้องเอี้ยววันนี้เอี้ยวเอวจัง อ้าว เคลียร์ ถ้าตบบ่าถือว่าพร้อมเคลียร์ดีมาก มาอีกหนึ่งท่าก่อนพัก
และสุดท้ายก็คือท่า shoulder ครับผม
ยืนยิงระดับสายตา15 หลา กระสุน3 นัดนะนักกีฬาพร้อม นึกขั้นตอนให้ดีทำช้าๆไม่ต้องรีบ เอ็กกิฟเอ็กกิฟ พร้อมแล้วชูดไป พร้อมย่อ จับศูนย์ให้ดี มองศูนย์ให้ดี ยิงเสร็จเก็บปืนยิงท่าเตรียมไว้ก่อน เคลียร์ปืน
เคลียร์
เคลียร์ปืน ไอ้ปลอกกระสุนออกเลยเอานิ้วโป้งกดนั่นแหละเสร็จแล้วเอามือซ้ายทำไงหัวบ่า เคลียร์
-0 -0 -2 -3
อ๋อที่นี่ก็คือลบศูนย์ใช่ไหม
-5 ถ้าอยู่ในวง-0
อ๋อ
ถ้าอยู่นอกวง-3อันนี้ลบเอ้ยอันนี้-1
มันจะให้กลับบ้านไปด้วยเอาไปให้พ่อแม่ดู
-3 -5
ดีดี
เหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่สนุก
ภูมิใจภูมิใจ
นี่นะครับทุกคน นี่เป็นไงสวยวันแรก
เออโคตรเท่เลยพี่
มาวันแรก วันแรกผมก็3 โมง
เยี่ยมเลย
แล้วตอนให้คะแนนจะถ่ายรูปกับเป้านี้ทีนึง
ไอ้ไปเกณฑ์
ทำไมรูมันแปลกๆวะเข้าซ้ำเหรอ
เฮ้ย สองนัดโดนทีเดียว
อ๋อ อ๋อนี่ไง
สองรูเนี่ย
เฮ้ยของเมเกมมันกระสุนเยอะกว่าวะ
ก็มึงยิงไม่โดนอ่ะ
เนี่ยกูนับอยู่หนึ่งสองกูไม่โดนไปสามนัดสามนัดแรก ของเมเกมมันเยอะกว่าไงไม่รู้วะ
เอาก็เนฟมันยิงโดนเยอะกว่าไงคิดอะไรมาก เออ
กูนับอยู่กูพลาดไปสามนัดเองพี่ทำไมมันไม่ขึ้นมา
ก็กระสุนตัวเองไม่โดนเป้าอ่ะมันก็เหลือน้อยอะสิลูก
ไปนะ
ตายตายเข็ม
ไม่แล้วปกติทำไมกูได้ความที่กูใช้หยาบบ่อยไง
นู่นอยากรู้ใช่ไหมว่ากระสุนอยู่ตรงไหน
นะ
กระสุนมีกี่นัดนะรุ่นหนึ่งตอนที่เรายิง
ตรงนู่นนะลูก
อยู่ยากาไซ
กันไปอะ ทั้งหมด
นู่น
ประมาณกี่นัด
กระสุนอยู่ตรงข้างหลังนู่น
ยากาไซ
เดี๋ยวเขียนก่อนว่ากระสุนมันเรายิงไปหมดกี่นัดนะ
ทุกนัด
ถูกไหม
นี่มี100รูด้วยมึง
ถ้า กี่นัดนะ3หรือเท่าไหร่
ห้า
เล็กกินไฟเลย
100รูด้วยไม่เกณฑ์ก็เท่เลยพี่
ถ้ายิบเรายิงไปกี่นัด1 2 3 4 5 6 7 8 9ไอ้พลาดท่าฮิปอย่างเดียวท่าฮิปหนูขึ้นมาตรงนี้3นัดเลยที่ลุงต้องมาจับตัวให้มันเบี้ยวกลับมาเดี๋ยวจะให้คะแนนนะ
ใช่ใช่
อันเนี้ย คือให้10คะแนน85โอเค
ว้าว
85ผ่านคะแนนเอาครึ่งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ถือว่าผ่าน
มา JarnKhem
มันอยู่หมดแล้วก็คือ -1 -2 113โอ้โห
นี่นะ
ลากหัวคม
หลังหัวคม
กูดเลยเนี่ย
เออให้มันได้อย่างนี้ดิวะเฉย
ยินดีด้วยลูกนี่ผลของการเดินไกลเห็นไหมหนูยังถ้าหนูเดินไกลดีนะจะไม่เป็นอย่างนี้ แต่นี่ first flight ตอนนี้เขา มารอบแรกก็ประมาณนี้แต่นี่เขาเริ่มคุมในส่วนที่2ได้แล้ว
ครับผม คุมลมควัน
ครับผมเริ่ม
อาร์มอน
85เต็ม120ยังเกินครึ่งยังถือว่าได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
กูได้เข้าไปอวดดูในจังแล้ว
ก็
ได้สติ๊กเกอร์ไอ้นี่แล้วโลโก้ที่พ่อสั่งทำไว้
อ๋อครับ
โลโก้ไอ้หมูกระทะ
โอ้ย
อันนี้สั่งไปแล้วเรากำลังขึ้นพิมพ์อยู่
คุณน่ารักมากเลยลุงหนึ่งดู น่ารักมาก
เอามาติดในตัวแถบติดตุ๊กแกเนี่ยเป็นของหน่วยซิล
ครับ
แถบเนี่ย
เอาไปยืนข้างนอกแล้วถ่ายเป็นภาพนิ่งหน่อยดิ
ครับผมอันนี้ก็ยิงปืนแบบถูกวิธีนะครับนะไม่มายิง
เอ้ยมันหันปักหัน
มีผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยวคุณจะหันหลังให้ต้องหัน
อ๋อ นี่ครับ ก็เป็นการยิงปืนแบบถูกวิธีนะครับผมนะ
ไอ้เหี้ย
เต็มวะ
ไอ้เข็ม
มาโชว์ข้างหลังเป้า
เพราะว่าเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับนะทุกคนเป็นไงโต
มีย้อนแสงว่ะ
มากับลุงหนึ่ง
เขาอุตส่าห์ชงมาแล้วแกก็ถ่ายแกมาหาพ่อดิ
นี่ผู้เชี่ยวชาญไงโตครับใครสนใจอยากจะมาเรียนปืนแบบถูกวิธีนะครับก็ติดต่อผมมาได้เดี๋ยวผมไปติดต่อลุงหนึ่งอีกทีนึง
โอ้โห
โอ้โห
ก็
ขายของ
ไม่เลิกงานไม่
โอเคครับผม
hard sell อ่ะ
ไม่
hard sell
เพราะว่ากีฬาปืนถ้าเกิดทำอย่างถูกวิธีนะครับมันก็ไม่ใช่เขา
แล้วอาไปถ่าย
กีฬา
เรียกอะไรมันใช้แบบถูกวิธีอ่ะมันก็จะช่วยคนได้หรือแบบว่าป้องกันตัวเองใช่ป้องกันตัวเองใช่
ถึงอาวุธปืนอะมันดูอันตรายเว้ยจริงๆนะ
เวลาโจร
แต่มันก็อันตรายจริงๆแหละ
ใช่ใช่
แต่ยาวถึงตายนะ
ประมาณนั้นเป็นกีฬาอย่างหนึ่งครับทุกคนโอเค
มีต่อรอบบ่าย
ฮะ
มีต่อรอบบ่าย
ต่อรอบบ่ายอีกทีนึงนะครับนะทุกคน
และก็ถึงคิวของ Innovert กันแล้วนะครับทุกคน Innovert ก็ใช้เป็นปืน CZ Shadow 1 นะครับนะ ไปดูกันดีกว่านะครับว่า Innovert จะทำได้ขนาดไหนนะครับทุกคนไปเลย
ขอสอบถามหนะครับก่อนจะเริ่ม
ว่า
จับระวังร้อนนะ
คุณ รู้สึกตื่นเต้นไหมหรือว่ามั่นใจมากว่าได้เยอะแน่นอน
ถ้าเป็นลูกโม่มั่นใจว่าได้เต็ม
เฮ้ยเอาว่ะคือแบบ
แต่อันนี้มันซีมี่ไง
อ๋ออย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ไม่เคยจับ ไม่กลัวนะแต่มัน เฉยๆว่ะ
อ๋อเฉยๆเอาว่ะ เราจะมารอดูผลกันนะครับนะทุกคนว่า Universe มันจะสามารถทำได้เท่าไหร่
Shooter load and make ready. Shooter, are you ready? Stand by. ปลด magazine If you finish unload show clear show clear ก็ slide forward ก่อน ดีแล้วก็ เคลียร์วิธีการปีดเดินหน้า1ก้าว ขึ้นลำ ท่านี้นะครับ พอยิงเสร็จกลับมาก็ show clear ปุ๊บปืน ยิงทิ้ง แล้วก็ show clear พอเสร็จแล้วเฮ้ย ต้องมีขั้นตอนนิดหนึ่ง ได้ดิ เคลียร์ เห็นไหม พอจะแม็กค้างแล้ว ยังต้อง3 ครั้ง ยิงทิ้ง แล้วถึงจะกลับมาเคลียร์อีกครั้ง โชว์เคลียร์ ทราบ
ได้
Make ready Are you ready?
Ready.
จับปืนก่อนแล้วก้าวซ้าย ส่งปืนสไลด์ให้ซ้าย Are you ready?
Ready.
Stand by ทำช้าๆดีสไลด์ก่อน นิ้วอย่าเข้ากลไกส่งปืนให้ซ้าย ดีมากโน้มตัวไปหน้านิดนึง เดินไกล จัดศูนย์ให้ดี ซ้าย หายใจลงแล้วดึงเข้าไปอีกหายใจอ่ะฝึกแล้ว สไลด์ค้าง กลับมาให้มือขวากด magazine สไลด์3 ครั้ง โชว์เคลียร์ เคลียร์ เก็บปืน มา15 หลา Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by. Show clear. Clear. Slide forward. Never down holster. โอเค
เป็นไงบ้างครับ
ถ้าลูกโม่นี่ไม่ต้องคุยเลย
ฮะ
ยิงยากกว่าลูกโม่
ใช่เหรอสนุกอ่ะ
ได้อยู่
เอ้ยเอาว่ะ ตอนนี้นะครับ <laughs> Inverse
ซ้ายขวาเคลียร์
นะครับทุกคนไปดูเป้า Inverse กัน เฮ้ย โหยัดเข้ เชี่ย ทุกคน
ว้าว
สัตว์10 เต็ม 10ปะเนี่ย
อันนี้ถ้าฮิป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 กูออกนัดหนึ่งอันนี้ ถ้าฮิปเหมือนกัน
ทุกคน <laughs> มึงดู <laughs> ไอ้เหี้ยมันอยู่วงกลมอันเดียวอ่ะทุกคน
ไอ้
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
หัวตี้หัวแคนหัวแคน
อ่ะ แต่กูสู้ได้กูโดนหัว <laughs> น่ะ
ก็กูเล็งตรงนี้กูเล็งหัวก็หัวได้ดิใช่ไหม
ก็นึกว่าถ้าเล็งหัวแม่งหลุด
ไป
โอเค จังหวะนี้อินเวิร์สก็เกือบ100อ่ะไอ้เกือบเต็มอ่ะ ใช่ปะถ้าไม่หักตรงเนี้ย
มันหลุดพลาดฮิปนี่แหละ
เออเกือบเต็มอ่ะ
อย่างกูกิฟเป็นแบบลูกโม่ไงอันนี้มันเป็นแบบ
งั้น เออ
semi
เออ
จับอีกแบบนึง
เกือบแล้วอีกนิดเดียวตอนนี้นะครับเราก็จะได้ทำภารกิจช่วยแฟนของเรานะครับที่กำลังโดนจับเป็นตัวประกันทุกคนเดี๋ยวทำพลาดนะภารกิจนี้นะแฟนของฉันเลยนะเว้ย <laughs> ถ้าทำพลาดนะ
แค่เมียตาย ให้หน่วยสวาทเป็นคนจู่โจมก่อนนะครับ
ครับผม
โดยสวัสดิ์
สวัสดี
เดี๋ยวให้จ่าเมฆนะครับหน่วยสวาท ให้จ่าเมฆจู่โจมก่อน
ฉันฝากภรรยาของฉันด้วยนะ <laughs> ท่านนาย ยิงเมียฉันแม้แต่ทีเดียวฉันไม่อภัยนายแน่
แล้วถ้าท่านเป็นคนยิง
ฮะ
แล้วถ้าท่านเป็นคนยิง
โอ้กูฆ่าตัวตายตามไปเหี้ย ฉันขาดไม่ได้ถ้าไม่มีเธอน่ะ
อย่าให้ความแค้นส่วนตัวมายุ่งกับงาน
ไปเมฆ สู้ๆ
พวกเราจะต้องไปทำการแข่งแบบ IDPA นะครับ ก็คือกีฬายิงปืนเน้นความเร็วและความแม่นยำ เวลาจำกัดอยู่ที่ 6 นาทีเท่านั้น ถ้ามากกว่านั้นนะครับนะ เมียผมตายแน่ๆเลย ลืมไปว่ากูไม่มีเมียนี่หว่า
Shooter โมซัมบิกนะครับตัวหัว แล้วก็ pan ไปทางขวาใกล้มาไกล อันนี้ก็ไกลไปใกล้ Shooter make ready Shooter are you ready? Ready. Stand by. Clear.
โอเค
โชว์ทีก่อน อะไร forward level down holster trigger holster เวลา 0.35
วู้ โอ้ไวว่ะเอาเรื่อง
zero point นะครับ โอ้โห นัดเบียดเลย zero point
โอ้
Zero point double tap ทั้งนั้นเลยนะครับ double tap double tap คือการยิงเร็วต่อเนื่องนะครับ
โอ้ สอง
นี่ก็ zero
กลางเป้าโอเค
มาอันนี้ดูแล้วใช่ไหมอันนี้ดูแล้ว
ยังไม่ได้ดู
อ่ะ
แม่นใช้ได้
ดีเลยล่ะครับถือว่าดีเลย35 วิ zero point
โหสุดยอด โอ้เข้าทุกนัด
35 วินะครับ zero point
เข้าทุกนัด
ตบมือให้น้องเมฆหน่อยแล้ว
สุดยอดเลยจ้า
ช่วยพวกหนูได้ตั้ง1 นาทีกับ60 วิอ่ะไปแชร์เวลากันได้นะครับ
โอ้ โอ้โห
อยู่แล้วน้องๆ
เอาว่ะเฮ้ยอินเตอร์เวิร์
ใครจะยิง
ครับสมมุติว่าเราจะยิงตรงเนี้ยเราก็ใส่ไป6นัดก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็เรา
มันมีแค่6 นัดอยู่แล้วลูก
อ๋อ6นัดพอดีแล้วเราก็ move แล้วค่อยไปใส่เพิ่มตรงนู้นอีกต่อใช่ไหมครับ
ใช่คลายปลอกตรงนู้นนะครับคัดปลอกแล้วก็ใส่กระสุนใหม่
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
นะครับ อีก 6 นัดพอยิงเสร็จก็
ครับ
move มาทางนี้ก็มาคัดปลอกตรงนี้
แล้วก็อีก6นัดตรงนี้
แล้วบรรจุใหม่แล้วก็ยิง
โอเคครับผมประมาณนั้น
โอเค
ครับ
มาติดสติ๊กเกอร์ พอสอนพื้นฐานแล้วเนี่ยก็ทำได้โดยแบบเขาเรียกว่ามีทักษะเลยนะครับเพราะว่าเราเรียนพื้นฐานไปแล้วนะครับเมื่อเช้าทำได้ดีเลยโควิดเนี่ย กลัวแดดแต่จะเป็นไข้หวัดใหญ่แทน
<laughs> โควิดก็แดดเดี๋ยวเป็นไข้หวัดใหญ่แทน
ตรงนี้ตัดออกได้เวลาไปถ่าย
ครับผม
อ่ะ สโลว์หลังนิดนึงเดี๋ยวขวางทางครับประมาณนี้
ออกเสร็จเลี้ยวขวา
โอเค
Shooter อย่าลืมแพนขวาไปก่อนนะ Shooter are you ready? Stand by. ยิงชิดกันถึงเป้าเสมอดีมาก กดกระสุนบรรจุไม้ ดีดีมากแนวปืนถูกต้องแนวปืนถูกต้อง นึกให้ออกนะว่าต้องยิงเป้าไหนก่อน จับศูนย์ให้ได้ control แพร ไปวนไปวนไปวนอีกอีกอีก
วนวน
อีกนัดหนึ่ง ดีมากถูกต้อง ยิ You finish unload show clear ดีมาก Never down holster 1 นาที 41 วินาที เก่งมากเก่งมาก
อืม
เห็นไหมนี่ ลุงคำนวณไว้เผื่อให้โหลดด้วย ถ้าเกิดจริงๆเป็น automatic น้องเมฆก็จะไม่ถึง1 นาที เพราะว่ามันโหลดใส่ magazine ไว้แล้ว แต่นี่ต้องมาโหลดมือสองระยะทำได้ดี1 นาที 41 วินาที มาเช็คกัน มา check point กัน มา check point โอ้โห1 point นะ1 point อันนี้ต้อง1 point นะลูก ไม่โดนไม่ตัดเส้นนะถ้าตัดเส้นครูฝึกจะให้นะครับ อันนี้บวก1 point แล้ว อันนี้ zero หัวหลุดนะครับ เป็นมิด บวก5 วิ บวก5 วินะครับ บวก5 วิแล้ว บวก5 วิ จับนู่น1 point อีก1 วิเป็น6 วิ6 วิ zero zero 6 วิ7 วิ8 วิ9 วิอันนี้ zero นะครับ9 วิ9 วิ9 วิ นี้ดี zero point นะครับ zero point zero point
อืม
1 นาที 41 วินาทีบวกอีก9 วิเป็น1 นาที 50 วินาที
มา
เยี่ยมมาก
สุดยอดเลย
Shooter make ready ถอยขวาครึ่งก้าว
Make ready
ถอยขวาครึ่งก้าวบรรจุกระสุนไง make ready อ่ะ นี่จุดยืนอยู่ตรงนี้ นะ เก็บปืนยืนท่าเตรียม
ถอย
เอาละเก็บปืนยืนท่าเตรียมไม่ต้องรีบครับ ตอนเก็บปืนดูปืนด้วยครับ เดินไปให้ตรงเส้น ทำช้าๆนะครับ ถ้าแยกแล้วก็ชักยืดเล็งยิง Shooter are you ready? Stand by. ช้าๆ ตัวตัวตัวก่อน จัดศูนย์ให้ได้ในวงตัว หัว จัดศูนย์ให้ได้ ศูนย์หน้าอยู่กึ่งกลางศูนย์หลัง อย่าไปล็อกโม่สิเดินไปเดินไปเรื่อยๆ ทีนี้ เดินอีก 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 แขนปืน นิ้วออกนอกกรงไกนิ้วออกนอกกรงไกลูก เคลียร์กระสุนออกบรรจุกระสุนเข้าไปใหม่ บรรจุกระสุนเข้าไปใหม่ ทำเป็นไม่ แนวปืนไปทางเป้าเสมอ ดูดลมของแก๊สไปลึกๆ หยิบกระสุนหยิบทีให้ได้หลายนัด ปิดโม่ ปิดโม่นิ้วออกนอกกรงไกก่อนนะ ข้ามไปก่อนนิ้วนอกกรงไกเข้าไกเข้าไก จัดศูนย์ให้ได้ศูนย์หน้าอยู่กึ่งกลางศูนย์หลัง ศูนย์หน้าอยู่กึ่งกลางศูนย์หลัง นี่ ศูนย์หน้าอยู่กึ่งกลางศูนย์หลัง จัดศูนย์ให้ดี แบนปืน นิ้วออกนอกกรงไกนิ้วออกนอกกรงไก เคลียร์กระสุนเก่าออกบรรจุกระสุนใหม่เข้าไป เข้าไป เข้าใกล้ก่อน
นิ้วนิ้วนิ้ว
นี่ เป้าที่สอง นี่จัดศูนย์ได้แล้วนี่ ไปอีกไปอีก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  If you finish unload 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 and show clear อ่ะเดี๋ยว down closer ต้องมือซ้าย show clear นะ จะเห็นถึงเห็นโมอาเก็บปืนปิดสายรัด ใช้เวลาไป2 นาที 52 วินาที มีลุ้นเฉียดฉิวเลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน โอ้โหเอาแล้ว
เอ๋มทำให้35 วินะ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
โคตรเก่งโคตรเก่งครับทุกคน
เรานับก่อนเร็ว
ครั้งแรกนะ
นับเลย
เดี๋ยวนับอย่างเร็วแล้วเก็บปืนนะ ได้ครับ อันนี้1 วิ 1 วิเอาเก็บเป้าเลย1 วิ1 วิ ขอถ่ายภาพก่อนครับแทนเลยน้องเมฆ1 วิ แล้วก็แทน ตามเก็บเป้ามาเลย
ยิงเป้าเลยนะ
2 วิ นี่ zero zero
โล
1 วิ zero zero ดี3 4บวก4 วิ
ไป ปิดงาน
ปืน ถือว่าเป็นอาวุธที่มีอันตรายนะครับ แต่ไม่น่ากลัว ความน่ากลัวนั้นขึ้นอยู่กับผู้ใช้ ขอบคุณครับ